หมูยังกัน
มือยักยังไม่ยังสั่น
ว่าให้กิน
อันนี้เฮ็ดได้พระ
โอเคเลยพระ ของสร้างยังไม่ทันได้มี
ของหมูเนี่ยออกมาแล้วไหม
ผัดยังผัดผัดผัดเผ็ดกรบ แต่ก็แล้วด้วย ใช่ละ ที่ใส่หัวหมูในตู้เดียวเผ็ดบ่พี่ไอ้
หัวหมูเออในตู้เย็นออกมาเลยออกมาเฮ็ดได้แต่รู้
อืม
จานครูจอมของแม่
ได้แล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี บ่แม่นหัวหมูไหวมาเด้อ เพิ่นเอามาให้
หัวหมูสดๆจากโต๊ะเลย
อืม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเลียตนสร้าง เมื่อใดก็กินแต่ข้าวกับแก้ว อืม เมื่อใดก็กินแต่ข้าวกับแก้วนี่บ่แม่นหัวหมูไหวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นหัวหมู
หัวหมูหนูมันหัวหมูไหว
อืมเป็นหัวหมูเพิ่นเอามาให้กินนี่ละ ร้านเคียงหมูเพิ่นเอามาให้ ผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ เพิ่นเลียตนเพิ่นมาเห็นแล้วสร้างเมื่อใดกินแต่ข้าวกับแก้วว่าซั่น สร้างก็ได้โอ้ ไปเอา เดี๋ยวหามีดก่อน สร้าง
นี่ยังเจดีอยู่ว่า
อืม เพิ่นก็สิใจดีตัวเพิ่นซื้อใจ
ถ้าจะมาเลี้ยงจากหัวก็เพิ่นเอามาให้
เอาห้าหัวเนาะเพิ่น บ่ไว้ห้าหัว
โอ้ยบ่ให้ลุงลุงพรไปพาแต่สมองมาเว้ย
ฮะ
บ่ให้เจ้าไปพาแต่สมอง
บ่มันสูงแล้วบ่แซ่บ
เห็นป่ะ
เออ
คันคันใดบ่สุมาจังเลยเต้
คันคันได้บีบเนี่ยนั่นมันถือกันนี่แล้ว แต่ว่าก็แซ่บเพื่อกันละมามาแปรรูปไม้ก็ได้
โอ้เสียไหมเต้ แล้วแปลงเนาะ
ทางทางไฟพรห้อนก็ใช้ได้ละเพราะเชียง สมอง หัวสมองเพื่อนแซ่บ ไม่สนุกก็มาขายหน่อยๆมันแล้วขายเพียงอย่างนี้
ให้อยู่ผมอยู่ใกล้เพื่อนในใจอยู่ บางหันเห็ดแคบหมูทรง โอ้ย ว่าแต่ หนังเลียกมาผมบอกว่าหนังนี่เลียกมาผมเอาลงเฮียนผมหมดเลย จักว่าหนังจักว่าดูกจักว่าผมเอาเบิดเลยเหรอครับ
โอ้ยเขาแปรรูปไปขายได้ขายแล้ว
ไปสร้างกิน
มันพอได้ซื้อกินมันว่า
เดือนเดือนหนึ่งมันได้หน่อยๆแต่ท่านบ่กล้าไปหานั่งสร้างกินหลายหรอกแม่นบ่
มันมีที่วัดทีมงานสั่งมาให้ไปกินคนวะ
แม่น สร้างแล้วก็
รถเป็นเราแรงค่าเดียวนะมันรถมีขาวเนาะ
มองถึงมาแล้วอ่ะ วางใจว่าหัน สวยเลยนะ
นอนเอาเมียดอง
ครับกบครับครับกบ
ภาคเดียว
ครับครับเคียงข้างหน่อย
ทางไฟนะมันสิเจ็บ
ย่าง ย่าง
เดี๋ยวแท้
ตัดดิบเลย
ย่างก็ได้
ตัดดิบแล้วก็มีดจิ้ม
ก็ได้ผ้าก็ได้เฮ็ดหยังแล้วแต่ได้
เรียบ ย่างแบบรุ่นใหม่ มันคือมีนี่แหละ เป็นหูสว ก็ต้องทุบคืนนะให้มันกบซะละดีแล้ว
อืมจุดเรียบมันหรอก
เพราะว่าจะบ่บาดมือเขา เฮ็ดแนวย่างหมูหมู อันนี้หมัก เขาดึงจะดูก็พอแล้วเนาะ
ด้านล่างก็
เรื่องถ้าดูพวกนั้นย่าง
อืม
ย่าง
<coughs> หมักหมักหมู
พาเด้ ได้พาเด้ เออพา
ซิวขาวบ่ได้เป็น
นี่คุณคุณคุณฟ้าก็เลย
ขาวเบิดเลย
เออมิกกี้
ตัวใหญ่น่ะ เออเอากบเยอะ มันเลยบ่พอบ่
จะเลยผู้มัก
อืม
แต่ว่ามัน
แล้วแต่
มันนั่นบ่ถือ คือว่ากบสามมันบอกมันยาวกัน
นี่น้ำมันหอย
ตำกระเทียมมาเพี่
ก็ไปเก็บข้อกันใต้
ได้ได้ พวกนี้ใช้ได้เบิดยกเว้นซอสแม็กกี้อย่างเดียว มันเหม็น
ตำกระเทียมก่อน
เกี่ยวกับย่าง
กันว่า
ตำกับย่างปิ้งห้ามใส่แม็กกี้ แต่ผู้มักก็ใส่ได้กัน
เทียมมันบ่มี
มีบ่
พี่คุณกระเทียมหน่อยอยู่
ที่ที่กระเทียมครับ
พาทั้งแต่ มันครบอยู่เนี่ยเอามามันเสร็จนะมันบ่เต็ม
เทียบกัน
ได้พาคน พาคนมันกับมันก็ไม่ได้สองร้อนเราเห็นแล้วมัน
ใส่ถุงเก็บไว้ได้ก็ได้ใส่ถุงฝากไว้เลย
มันเนี่ยมันขึ้นไปยังไงมันมองไป
สั้นเครื่องมันยิงยากกว่าสั้นบ่มีหม่องง้อยยิงไว้ขาด ตู้สั้นมันมีหม่องง้อยยิงเด้
ฉันเนาะมันบอกคุณอยู่
สั้นสั้นนี่ยิงยากเด้เนี่ย
ฉันแบนมันยิงก็เดียวกันเหลืองยังยิงเลย
หรือว่าชั้นบนยิงง่ายกว่าแท้
เออไม่ใช่ ถุง
ไป
บ่ได้ว่า
ถุงไปได้ไหม
ไม่มีแนวเกะกะ
บ่มีเกะกะแต่ว่า มันจะเหยียบหลังกะสีแบบยิงแบบใดเหมือน
ไม่ ไม่มีม่องงอยอ่ะ
มันมองอาศัยเลย
เออ
เออไม่มองอาศัยอ่ะ
เหยียบสังกะสีก็ลื่นอ่ะ
ไม่ยึดเนาะ
ฉันปล่อยถึงมาฉันก็ครอบมันคนให้กัน
บ่มีพริกไทยนั่นเนาะ
ยิงก็
พริกไทยเม็ด
ยิงก็ยื้อยิงไกลๆเลยบ่หังยิงยากอยู่แล้วบัดนี้ยิง
ใส่เดียวก็ครอบออกไปออกมาลด
กับเขาซื้อมาเฉพาะแต่ละมือแต่ละ
ยื้อยิงไกลมัน
ครอบไรครอบยัง
มือเพราะว่า เขาบ่มีเงินศูนย์
อันตัวไว้คือตัวสั้น
สบายแห่งปีมาแต่ละ
อืมแต่ละมือมาเพื่อนเนี่ย
แม่นอยู่
ข้างบนนี่ใส่เสร็จมาแล้วเนาะ
โอเค
ข้างบน เหลืออะไร
บ่ทันได้มุ้งนี่เดี๋ยวนี้มุ้งน้อยๆเดี๋ยวมันฮ้อนจริง
แต่เราก็ครอบมาครอบมา
มมันพออยู่ตัวบนตัวของมัน
เนี่ยนะ
เพราะว่ามุ้งไปบ่ทันได้สวย
เมื่อเช้านานุพรได้ไปซื้อน็อตอยู่สิ
เชื่อแล้วเนาะ คือเขาไปยิงเยอะมัน
หูหมูครับ
ใช้ได้เพราะฉะนั้น
เป็นการ สีย่างหูหมูครับผม
มันกับเปลี่ยนหน่อยนึงสินะ เพราะว่าเนี่ยมันหลวมมันก็มีแม่เหล็ก
ถ้ากินย่างหูหมูแล้ว
หลวมไม่อยากให้มันหลวมถ้าหลวมมันจะ
สิได้มีกำลังวังชา
เดี๋ยวมันก็
ขึ้นหลังคาต่อไป
นี่อาหารสร้าง
อาหารช่าง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
กับตัวนี้พรน่ะนะ
เท่านั้นละ
มันลา
ที่เพิ่น
มันฟ้อง
เห็นสร้างเมื่อใดก็สร้างกินกินได้เข้ากับตำบักหุ่ง
แต่ในของข่อย
มื้อนี้เพิ่นเลยเอาหัวหมูมาให้
เจ็ดเบิด แตกเบิดไฟมา
ที่แรกคนว่าเสียหัวในอื่นนะ
ไม่ได้อยากได้หลายไม่ตายนะถ้าอยากได้น้อยก็ได้ครึ่งนึง
โอ้ย่างแล้ว ตักคีบมา คนกูคนกลุ่มเลย
มันเนาะ ถ้าเดือนก็เดือนหนึ่งร้อย ก็เกินสามเดือนแล้ว
ได้ตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปถึงร้อยบาท
อย่างแล้ว นี่ตีละคีบเหรอ
พันสองร้อยบาท ไม่ให้ฝากเงินไม่ให้ฝากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านให้ฝาก
จงส่องบ้างของใช้มันหมดมันหลายขั้นตอน มันก็เลยกัน พอลงได้เอาลงไปมันหลายขั้นตอนมันนั่นแล้ว ก้อนก้อนมัน
ว้าย
มันใส่ไฟเลยก็เลย
ไป
ไหม้หมดแล้ว
ไปแรงเปลี่ยนโค้งเลย
ไม่ต้องไปซ่อมหรอกซื้อมา ร้อยกว่าบาทมันหรอก ที่ตลาดนัด
อ่ะไป
สุกแล้วสุกแล้ว
ซ่อม สองสามร้อยมันก็เลยไม่ซ่อมมันซื้อมาร้อยกว่าบาท อยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านหรืออยู่ไหนเนี่ย อยู่นา
ตาตา
มันว่าย่องคนเจ้าของเลย
มึงก็เป็นเซ่ๆกันนะ
เฮง
อ๋อเด็กมันของ
อันนี้
แอนนอกตายก่อนมึงแล้ว
เก็บข้างบนเรียบร้อยแล้วเก็บ
แม่มาเอาไอ้
ว่า
ไก่เลย
บ่รู้จักมันแดดไหม บ่รู้จักมันแดดแล้วก็เปลี่ยนรถแล้ว
เออ
บอกว่าให้กินอะไรเริ่มมองไป
แต่พันเราก็เปลี่ยนเนาะ
ถ้ากินเนี่ย สลบตัวปัญหา
มากินแหนอยู่แล้วมันกันแล้วเพื่อนก็อ้าว อ้าว
เนี่ย
เนี่ยกูเชื่อโอ้ผมไม่เห็น
แล้วมาเอาเสื้อท่อนแก้วกันไปเนี่ยมามา
อืม แต่ตัวพนางกอดคอกันให้
เดี๋ยวอย่าพูดนี้
มันแหลมกูมันบอก
ว่า ตอนต่อเยี่ยน
มันย่อง
เจอบักให้พ่อมาเนี่ย
ท่านเป็นหนึ่งว่าเป็นกินนั่น
เจอบักให้ทั้งให้ทั้งยาบ้างจิบัดเนี่ย
เพราะเดี๋ยวมาดัดแปลงย่างไหมถ้ามันหนึ่งว่าเป็นกินไปได้เละ
เดี๋ยวเป็นหนึ่ง
มัน เห็นเห็นเลย มือยังบ่ บ่ว่าบ่
ทำลม
เนี่ยระหว่างแค่สนุกเนี่ย
แคบแล้วมันสูงเรียวๆแล้วมันเป็น
ตามพยง มันเราใส่ตู้ไว้เลย
กูว่าจะท้วงตั้งแต่แรกอยู่ก็เลยว่าโอ้มันแค่สองชั้นก็เลยไม่ท้วงนะ ข้างใน
มากินรถมันน้อยเขาน้อยเขาเพราะว่าเทิงมัน
กลับจากตลาดมาจะได้เป็นสามชั้นไปแล้ว
ทั้งเทิงมันสั่นนะมากินรถมันเลยท่วงเอาไปมาเนี่ย
มันจะไม่เหมือนหมู
งาม
พอเราแดงออกมางามมันไม่ได้เอี้
ตัวนั้นเองเนี่ยคือว่ามันท่วงมัดใจเขาแล้วห้าลังอันแทนจะก็ล้มไปเนาะอยากตัดก็ขึ้น เอาคนมีใจว่ามันท่วง ดู ตันคูแผ่นมันขึ้นไปสู่ปั้นล้ม โอ้ยเมื่อวานเขาทำได้เส้นเชือกล้ม
ข้างบนน่ะ ข้างใต้ข้างใต้มันสูงอยู่
ใต้มันได้กันโยมมันร้อยผีเพราะว่าห้าสิบห้าสิบเด้ใต้ ตั้งเถิงเอารถที่สิบถึงในย่านนั้นหลานอยากให้มันหมู่ลงของเพิ่น หางก็เสียบเหินขึ้นฟ้าคุณ ตัวหัวมันสั่น
ไปข้ามหัวเลยสิ
เออเพิ่นที่ตัดหางออกเพิ่นเจียวไปตัดหัวออก แม่น ย่างเงินย่างค้นหา
เอาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวปีหน้าจะพาทำประตูใหม่อีกอันอีก
โอ้ย ให้เขาได้ปีเรา
มันมันจังกีไม่ยาก มันเนี่ยรู้จักแล้วอ่ะ
ลูกมันบ่ต้องเฮ็ดซ้ำคือแม่มัน
เออ
ปลา ปลาที่รักนี่โอ้งาม
จบแล้ว อันนี้แม่งอะยกหม้อพวกนู้นผัดเผ็ดกบเด้อ โอ้ผัดเผ็ดกบ ย่างหน้ากากหมู โอ้ยอาหารสร้างเฮ็ดวัด บ่ใครมีเนื้อกินมาได้ดอกพี่น้อง <laughs> เพิ่นเลียดตูน
ว่ากูขึ้นมาไอ้ใต้แล้วน้องมัน
สุดยอดเนาะโอ้ย
ตามมันยัง
เออยำป้อนเด้ อืมเอาไปดิเอา ยำพอได้ม้อนยำป้อนเราเนี่ยเพราะว่าตะกี้เขาก็ตอบแทนบุญคุณได้ที่เพิ่นยำเขาป้อนเขานะ
แบบนี้เนาะ
ป้อนคุณนก
แล้วเนาะ
มัวดีเลย
ไม่นกเขาแล้วป้อนกัน
กูเป็นเจ๊กวันนี้หรอก
มันพลาดเลย
ปลาทูตัวเดียวกูกินข้าวเป็นจานแล้ว
ดูในคลิปเนาะ มันลงไว้ว่าแม่อย่าหลอกหนูนะ แม่นกมันเป็นภาพหนอนตัวแบบไงมามาใส่ปากลูกๆมันกินไม่ได้นะดึงออกมาไปให้ตัวใหม่กินตัวนั้นก็กินไม่ดึงจากตัวนี้ไปให้ตัวนี้ ดึง มันกลืนไม่ได้เนาะหนอนมันตัวใหญ่
ตัวนี้เกิน
ผัดเผ็ดกบก็แซ่บนะ
กินอะไร จะบอกรู้ว่าจะไปยิ้ม น้ำกินเขาอ่ะ
มันกูมา
มันไปแต่งงาน
ผู้ใหญ่บ้านไปประเทศ
ไป
ไปเออ
คนตกก็คงจะหาไต่ใช่ไหม
ไปแจ้งเขา ว่าปืน
ย้อนเสียงสิบตัวเลยให้เป็นมื้อนะ
กระบอกทะเบียนอะไรอะไรอย่างนี้นะ เอาปืนไปแจ้ง
กลาง
เออ
ไม่ไม่ไป
ไม่ได้เอาไปแต่ปืนนี้เอาปืนไม่ได้เอาเอาทะเบียนเอาปืนไปพร้อมเนี้ยกับทะเบียนมัน
ตรวจสอบ
อืม
คือเป็นครับเลย
ออกหมดทุกคนแล้วมันแซ่บเอาว่าเรือกินนี่ละมื้อแลงเอาไว้ได้กินมื้อแลงอีก แต่ว่าเหลือแต่ไอ้นี่ผู้เดียวนี่ที่นี่ยังไม่ได้คันหาแล้วนี่หมุนออกมาเนี่ย กินข้าวกินเนี่ย
มีเรื่องหนังนะ
โอ้ยมีตัว ตายตาย อย่ากินคักหลายของวัดนั่นอยู่บนขวาคิดไง
เด็กวัดไว้แล้วเนาะว่าจนตัว
เออขันหานี่หมุนออกแล้วแม่ เอา ปล่อยปล่อยปล่อยแกกินอยู่นี่ละไปเอาไปเฮ็ดงานต่อ หลังจากที่เขากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว มองที่ขึ้น แดดกะแดดโอ้ยก่อนซานสอดสาดแดดแดด กินข้าวแล้ว โอ้มืออื่นน่ะ เก็บผักหวานไปแกงเขาผักหวานแก้แล้วคุณ คลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้เด้อ ให้กำลังใจ สร้างจำเป็นเนี่ย อ่ะ สวัสดีครับ